ครับสวัสดีครับชาวเพื่อนบุญทุกท่านนะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวัดราชโอรสนะครับเห็นว่าที่จอดรถนะครับเยอะแยะไปหมดนะครับ
ไป จากขอบ
แล้วก็เมื่อกี้นะครับกำลังขับรถหาที่จอดรถนะครับอยู่ๆก็มีรถ BMW ครับถอยรถให้เราครับจอดนะครับนี่แสดงว่าบุญทุกของทุกคนนะครับทำให้เราได้ที่จอดนะครับเดี๋ยวเราจะไปให้หญ้าวัวกันครับตามเลยครับ
ล่องลอยปลิดพลิ้วไปตามลม ลมความฝันพัดไป
นี่
ไกล
เอาหญ้าไปให้วัว
จากบ้า
วัวท้องแตกแล้ว
น
ครับตอนนี้เราก็มาถึงวัด
นี่ขอบอกว่า รองเท้า
มาถึงตรงที่ให้อาหารวัวนะครับ นี่ก็เพื่อนๆชาวเพื่อนบุญนะครับมากันเยอะครับ
มาสายอ่ะ เรามาตั้งนานแล้วเนี่ยเหงื่อแตกเต็มเลยเห็นไหม
เฮ้ยนี่มาเช้านี่ยังไม่เที่ยงเลย
ไปสู่จุดหมาย คำสุดท้ายแม่ฝากยังได้ยิน ไม่เคยลืมเลยสักคำ ตราบที่หัวใจ
268 269 270ครับตอนนี้เราหา276นะครับตรงไหนครับ
ยังได้ยิน
อ้าวนี่ครับ 276ครับเจอครับ
รัก
นายชานนท์ประดิษฐ์และเพื่อนๆนะครับนี่ครับเงินที่เราทำบุญกันมานะครับตอนนี้อย่างที่ทราบกันดีนะครับเราทำบุญทะลุจะไปตัวที่3นะครับวันนี้ปล่อยตัวแรกไปก่อนครับ ตัวไหนครับ
หัวใจ
1 2 3ตัวนี้แน่เลยสีขาวๆโอ้ได้สีขาวด้วย
ความรักไม่เคยจาง
เงียบ
ห่างกันแสนไกล เหมือนดวงดาว
ครับตอนนี้เราก็ให้อาหารวัวนะครับเก็บหญ้าแถวนี้ครับ ไม่ต้องซื้อครับ วัวเราไม่กินครับ
หัวใจอยู่ใกล้กัน
ตั้งจิตตั้งใจ
เมื่อตะวัน
บุญ
ใจ คิดถึง สามารถปฏิบัติภารกิจ ได้พบและคบหา แต่กัลยาณ
ดังพี่โจ
มั่นคง
ขอให้มีศรัทธามั่นคง
อยู่ในพระรัตนตรัย
อยู่ในพระรัตนตรัย
ไปซบไอ อุ่นใจ ของแม่
เขียนใบจองโคกับกระบือของ เดือนธันวา
คืนหนาวดาวเปลี่ยวขอใจ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโคกับกระบือในเดือนธันวา
ก็ได้มาทำบุญวันนี้ก็รู้สึกอิ่มบุญมากเลยค่ะ วัวตัวใหญ่เยอะแยะมากมายค่ะ หลายคนมาร่วมบุญกันก็อนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านที่มาร่วมปล่อย โคกระบือด้วยนะคะ
ดีค่ะ ได้มาทำบุญกับครอบครัวแล้วก็พี่ๆนะคะเชิญชวนทุกคนมาทำบุญค่ะ เราจะประกาศแต่งงานปีหน้า
แถลงข่าวซะงั้น
ผู้ชายหรือยังเนี่ย
ฮะ
เพิ่งรู้
โอเคไหมโอเคไหม พ่อทำอีกกี่ตัว
สอง
สองตัว เหลืออีกแค่15,000นะคะ รีบๆ
วางแผนไปแล้วนะ
เนี่ยพอทำบุญแล้วเราก็จะเจอความรักที่ดี
คำสุดท้าย แม่ฝากยังได้ยิน
มีความสุขค่ะ เพราะว่าก็เพิ่งออกมาจากวัดเหมือนกัน ไปวัดมา7 วันเลยนะ เมื่อวานเพิ่งออกมาก็มีความสุขอยู่แล้ว วันนี้ลูกพามาตรงนี้ก็ยิ่งมีความสุข ขอให้คนที่เป็นลูกทั้งหลายนะคะ ให้มีความสุขนะคะ รักแม่ให้มากๆ ใครที่กำลังยังมีแม่อยู่ก็ขอให้ดูแลท่านให้ดีนะคะ มีโอกาสดูแลก็ดูแลให้ดี ดีกว่าคนที่เขาไม่มีแม่แล้วไม่มีโอกาสจะได้ดูแล ให้มีความสุขทุกคน
ครับ
ลูกทุกคนนะคะ
ครับโอ้
กันแสนไกล เหมือนดวงดาวพรางพราวบนฟ้าไกล
ครับสำหรับวันนี้นะครับชาว Facebook เพื่อนบุญเรานะครับ ก็เราได้มาทำบุญกันเป็นที่เรียบร้อยเมื่อสักครู่เราก็ถวายเพลพระแล้วนะครับ แล้วก็ได้อนุโมทนาบุญให้กับทุกๆท่านที่ทำบุญร่วมบุญกันมานะครับสำหรับเงินของทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้นะครับทะลุไปตัวที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จองไว้ได้ตัวเดียวนะครับว่าวันนี้ทำตัวเดียวไปก่อนนะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 และตัวที่ 3 ก็จองไปแล้วนะครับ ในเดือนธันวาคมนะครับ วันที่ 5 ธันวาคมนะครับ ซึ่งตัวที่ 3 ก็กำลังใกล้จะเต็มนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำบุญนะครับ ก็เชิญนะครับ แล้วก็อนุโมทนาร่วมบุญร่วมกันนะครับ สาธุครับวิธีทำนะครับก็ ทำบุญนะครับ ผ่านแจ้งผ่านทาง Facebook เพื่อนบุญนะครับ ไป add มานะครับ search ว่าเพื่อนบุญสะกดถูกไหมครับสระเอพอพานสระอือไม้เอกออ่างนอหนูนะครับบอยไม้สระอุยอผู้หญิงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่โจนะครับจะ ส่ง message เบอร์บัญชีไปนะครับ ก็โอนผ่านบัญชีที่พี่โจส่งให้นะครับ ตามนั้นครับ
ด้วยค่ะ
อริยทรัพย์สร้างได้ นี่คำพี่จอยคำพี่จอย ยืมมาก่อน
บุญต่อไปบุญต่อไป ครับสำหรับบุญต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับ เรามีบุญกันเรื่อยๆนะครับ บุญต่อไปก็จะเป็นทำบุญพัดลมนะครับ พัดลมติดเพดานหมุน นะครับ ก็จะทำบุญกัน 5 ตัวนะครับ แต่พอพูดปุ๊บครับเต็มแล้วครับนะครับ ก็ได้ตอนนี้ได้อนุโมทนาบุญกันมาแล้วฮะตอนนี้ 5 ตัวเต็มแล้วนะครับ แต่หลังจากพัดลม 5 ตัวครับ ตอนนี้เรามีแผนกันว่าจะทำแผ่นพับสวดมนต์นะครับสำหรับคนที่รักการสวดมนต์นะครับ ก็ร่วมบุญกันมาได้นะครับ ถ้าร่วมบุญกันมา ไม่กะไม่เกณฑ์นะครับ แต่ถ้า1,000เนี่ยเราก็สลักชื่อไว้ให้นะฮะแต่ถ้ารวมๆกันมาก็ได้นะครับ เขียนชื่อรวมกันนะครับเหมือนวันนี้เราเขียนชื่อคุณว่าเพื่อนๆนะครับ ก็เสร็จจากนี้นะครับ เราก็จะไปทานข้าวนะครับ แต่ผมไปจับโคนะครับ จับโคโยตี้นะครับเนี่ยเตรียมเชือกไปแล้วนะฮะไปแล้วฮะไปครับ